สวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ ครับผมวันวิเศษลูกวันใหญ่ครับ
วันวิเศษลูกวันใหญ่เป็นลูกชายของ
วังวิเศษครับ
เป็นหลานของ
แสงหิรัญครับ
โหนี่นักชกสายเลือดดีมากนะเนี่ย พ่อกับลุงเนี่ยเขาระดับยอดมวยเลยนะมวยมวยเงินแสนมวยดังเลย
ครับ ครับ
เราเราอยากจะเป็นมวยดังแบบพ่อแบบลุงไหม
อยากครับ
เคยเห็นพ่อต่อยไหม
เคยครับ
ที่ไหน
มวยรอบครับ
ที่ช่องสามใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อเป็นไงพ่อต่อยเป็นไงบ้าง
ได้รองแชมป์ครับ
เก่งไหมพ่อเก่งไหม
ใช้ได้
เคยเห็นลุงต่อยไหมลุงรันอ่ะ
เคยครับ
เป็นไงบ้างเอ้ยอาน้องน้องพ่อน้องพ่อเป็นไงบ้าง
ครับ ก็เก่งครับเก่งครับ
เก่งทั้งคู่เลย
ครับ
อ๋อแล้วเราอยากอยากจะเก่งเหมือนเหมือนเขาไหม
อยากครับ
คือตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่สอริยพันธ์มาอยู่กี่ปีแล้วฮะ
ครับ ปีหน้า
เพิ่งมานะไม่นานนะ
ปีกว่าปีครับ
แล้วก่อนหน้านั้นมาอยู่ไหนมาครับ
ทีเด็ดเก้าเก้า
เอาไปอยู่ที่เด็ดด้วย
ครับ
อยู่อยู่นานไหม
ไม่นานนะไม่ถึงปีครับ
อ๋อแล้วมาอยู่นี่ได้ยังไง
อาให้ อาใช่
อาให้มา พี่พี่รันให้มาอา
ครับ
ได้สู้ไหมมวยไทย
รันให้มา แสงหิรัญลูกบ้านใหญ่
เดี๋ยวพาคินใหญ่
ครับ
มาอยู่แสงอ่าสอริยพันธ์ปีกว่าต่อย
ครับ
เหนื่อยเหนื่อยใจ
กี่ไฟละ
สี่ครับ
สี่ไฟเป็นไงบ้าง
อ๋อชนะน็อกสามครับแพ้หนึ่งครับ
แพ้หนึ่งแต่ว่าล่าสุดที่ไปต่อยบุรีรัมย์เนี่ยฟอร์มติดตามมากวันนั้นพลิกชนะใครนะครับ
เพชรเดินดงครับ
เพชรเดินดงสอเดชพันธ์โอ้ได้ฉีดเยอะเลย
วอวันทวีครับ
เฮ้ยวอวันทวี
ครับ
ได้ฉีดเยอะเลย
ครับ
ได้เท่าไหร่ฮะ
ห้าหมื่นนะ
โอ้ห้าหมื่น
ครับ
โอ้ห้าหมื่นแล้วก็ค่าตัวอีกน่าจะร่วมๆหลายหมื่นเลยเกือบแสนน่ะ ตอนนี้มีรายการละ
ครับ
เจอใครนะครับ
ไฟป่าครับ
ไฟป่าจอพัทยาเป็นไงบ้างเคยเห็นเขาต่อยไหม
ครับ เคยครับ
เขาสไตล์ยังไง
มวยซ้ายครับบู๊
ฝีมือซ้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไงเจอทรงนี้
ก็ได้สู้ได้
เฮ้ยเราเราตกลงเราต่อยเวทไหนแน่เนี่ยเราเวทเก่งเราเวทไหน
ในในแปดคนกลัวใครที่สุด
ร้อยแปดครับ
วันนั้นต่อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดครับ
ไม่อยากเจอใครที่สุด
อ๋อร้อยแปดร้อยเจ็ดก็ประมาณนี้
ครับ
ที่ไม่อยากเจอ
กระดูกเราภูภูทรเราถึงร้อยไฟไหม
ไม่ถึงครับ
ฉลามดำก็พักพวกมันเยอะนะ
ภูทรนครบาลรวมๆกันกี่ไฟ
ลูกพี่พักพวกกันเยอะ
สามสิบ
ที่ไม่อยากเจอ
ก็ยังยังน้อยอยู่เนาะ
สามสิบกว่าห้าสิบครับ
ยังน้อยถือว่ายังยังไม่เยอะเท่าไหร่
ทำไมไม่อยากเจอฉลามดำ
แต่ว่าวันนั้น
จุกจิกเกิน
เหลี่ยมดีมากลูกลักษณะแบบนี้เนี่ยเราซ้อมมายังไงเราฝึกมาใคร
ส่วนเอกภาคินก็ไม่อยากเจอ
ก็ ดูคลิปพวก
เหนื่อย
พี่ๆดังๆ
อ๋อดูคลิปดู
แต่ภูเวไทยน่าจะเบียดกันประมาณนี้
มวยดังๆแล้วก็มาฝึกตอนซ้อม
เออมีอะไรแบบประมาณนี้
ครับ
ใช่ไหมครับ ก็
แล้วเวทที่เต็มก็ด้วย
เอ่อเจอไฟป่าวันที่เท่าไหร่นะ
แล้วถ้า ถ้าถ้าถ้าเข้ารอบต่อไปเป็นร้อยสิบห้า
ยี่สิบสองครับ
โอ้ยอีกนานอยู่ที่ไหนนะ
ใหญ่ไป ใหญ่
ลุมพินีครับ
ลุมพินีวันวันเสาร์
ถ้าเทียบกับความสูงอะ
ครับ
เสาร์ที่ยี่สิบสองที่ลุมพินีก็เจอไฟป่าก็ก็รอติดตาม
ใหญ่
ครับ
อนาคตนี่ตั้งเป้ายังไงบ้าง
ก็ อยากเป็นเหมือนพ่อเหมือนอา
อยากเป็นเหมือนพ่อเหมือนอาเหมือนวังวิเศษเหมือนแสงหิรัญลูกบ้านใหญ่
ครับ ครับ
ก็ต้อง เสริมกระดูกประสบการณ์ต่อไป
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ขยันตั้งใจซ้อม
ครับ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยครับ
มีรายการวันไหน
ก็
ยี่สิบสองมกรา
ฝากเชียร์ฝากชมผมด้วยครับติดตามผมด้วยครับ
ยี่สิบสอง
จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ยี่สิบสองมกราที่ไหน
ใช่ครับ
ที่ลุมพินีวันเสาร์
ลุมพินี
ครับ
อาดูอยู่อาดูอยู่ที่จีนอ่ะพูดอะไรกับอาหน่อย
ครับก็คิดถึงนะ
คิดถึงนะ
ครับ
ส่งเงินมาให้หลานมั้ง ขอบคุณ